สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะมาเนี่ยแหละค่ะ ให้ดูกล้วยที่เราเคยตัด หัวปีไปนะคะ เมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วค่ะ ตัวนี้ว่าจะถ่ายให้ดูตอนตัดออกจากต้นนะคะ แต่ไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่าหลายวันก่อนฝนตกหนัก แล้วก็ ต้นกล้วยเริ่มจะ มีการเน่าตรงโคนต้นนะคะ เราก็เลยต้องรีบตัดตอนฝนตกก็เลยไม่ได้ เตรียมตัวที่จะถ่าย จะให้ดูว่าลูกมันใหญ่ขนาดไหนนะคะ เป็นหวีเดียวกันที่เคยตัดหัวปีนะคะ เห็นไหมคะ ลูกก็จะอุดมสมบูรณ์ใหญ่เลยนะคะเนี่ย สวยด้วย ตัวนี้น่าจะเป็น พันธุ์มะลิอ่องค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดหวีออกจากเครือให้ดูนะคะว่า ตัดอย่างไร ส่วนใหญ่ก็จะใช้ใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อยแฉกเข้าไปตรงนี้ แต่เราไม่มีใบเลื่อย เราก็ใช้มีดตัวนี้ได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้เราตัดจากต้นมาได้1 อาทิตย์แล้วค่ะ ถ้าไม่รีบตัดก็คือโค่นแน่เลย เพราะว่าพายุลงค่ะ ตอนที่ตัดจากต้นไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่า ฝนตกหนัก เราก็ นึกไม่ออกว่าจะถ่ายไว้ดีไหม ลืมไปค่ะว่าเคยเล่าให้ฟังว่า จะถ่ายไว้ให้ดูจะรีวิว ตอนที่มันสุกนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดฉลับซ้ายขวานะคะ ปกติเราต้องใช้ใบเลื่อย แต่เราไม่มีใบเลื่อย เราก็ใช้มีดเล็กๆได้เช่นกันค่ะ ได้แล้วนะคะ1หวี เนี่ยค่ะ ต่อไปแล้วก็จะฉลับแบบนี้เหมือนกัน ตัดเข้าไปตรงเนื้อเลยค่ะ แล้วก็ขยับขึ้นลงขึ้นลงเหมือนใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ตัดฝั่งนี้ค่ะ ลืมจริงๆค่ะว่าจะรีวิวให้ดูว่าลูกสมบูรณ์ไหมก็เลยไม่ได้ ถ่ายตอนอยู่บนต้น ตอนนี้ต้นกล้วยต้นนั้นก็ ล้มระเนระนาดไปแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ2 หวี เห็นไหมคะ ลูกจะสมบูรณ์ดีเชียวค่ะ ทั้งเครือนี่มีอยู่แค่4หวีเองนะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตัดซ้ายขวาเข้าหาตรงกลางนะคะ นะคะ มันก็ จะหลุดออกมา ง่าย ต้องการให้สุกคาเครือนะคะ เราเลยไม่ตัดทิ้งไว้ เพราะว่าอยากให้มีอายุกินระยะยาวหน่อย เพราะว่าตัดออกจากเครือปุ๊บบ่มเนี่ย 3 วันเท่านั้นนะคะ สุกทั้งเครือเลย เนี่ยค่ะหวีสุดท้ายก็ยังดูสมบูรณ์ดีนะคะ ลูกอวบอ้วนเชียว ได้4หวี แล้วก็เหลือเท่านี้ค่ะ หวีสุดท้ายจำได้ไหมคะท่านผู้ชมที่เรารีวิวก็ตอนตัดหัวปี ฝาแฝดมันเลยค่ะหันให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดเลยค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเหลือเท่านี้ ก็จะได้ทั้งหมด4หวีนะคะ ลูกอวบอ้วนๆ น่ากินค่ะ พันธุ์มะลิอ่องเนี่ยรสชาติไม่ฝาดไม่เปรี้ยวนะคะ จะหวานหอมค่ะ ตัวนี้คือกินได้เลยค่ะ สุกกำลังกิน กินไม่ทันก็ทำขนมกล้วยค่ะ สูตรที่เคยทำลงในคลิปเลยนะคะ ขนมกล้วย สูตรนั้นอร่อยแน่นอนค่ะ ทำให้ใครกินทุกคนก็บอกว่าอร่อยชอบติดใจ ทำขายไหม เราบอก โอ้ย จะเอาเวลาไหนนอ จะชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร เนี่ยค่ะ พันธุ์มะลิอ่องนะคะ กล้วยน้ำว้าพันธุ์นี้ไม่ฝาดค่ะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่เนื้อขาวน่าอร่อย ให้นายแบบชิมนะคะ อ่ะ นายแบบชิมค่ะ <laughs> อร่อยไหม ลูกใหญ่ ฝาดไหม ไม่ฝาด ไม่เปรี้ยวเนาะ หวานกำลังดี เราก็ลืมตอนตัดออกจากต้นให้ดูว่าลูกใหญ่ขนาดไหน โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ